สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบอล Family นะครับผม อุ๊ยตกที่ตม โอ้ยโอ้โหคลิปเลยนะ วันนี้เป็นคอนเทนต์อะไรนะ คอนเทนต์ หิว <laughs> คอนเทนต์กลางคืนนะฮะ โอ้ยนะฮะ คราวนี้ว่า เอากันแบบยันหว่างเลยนะฮะ ผู้ใหญ่นิ่มก็จะดำนานะครับผม ดำนาแบบมืดๆอย่างนี้นะครับผม ไปไต่กบเลยนะรุ่นเนี้ย ไฟต้องถึงนะฮะ
ระยะห่างดู โอเคไหม
โอเคครับ โอเค
โอเค
ผ่านครับผ่าน ดำกลางคืน โอ้ย งึดหลายนะครับผม งึดหลาย
ไม่ได้เอาไฟส่องกบมา
ไม่ได้เอาไฟส่องกบเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ลุงตามเลย
ลุงก็เอาอย่างนี้เลย เอาข้ามคืนเลยนะครับ สงสารยายรองอยู่ทางโน้นน่ะ อ๋อ ยายรองเอาเสียมจกขุด เอาตีนเหยียบเอาก็ได้ จิกกันเลย
จิกให้มันอ่อนอยู่
มันอ่อนอยู่
ต้องไปคาดนายนะเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ จะทุ่มแล้วมั้ง จะ 2 ทุ่มแล้ว จะ 2 ทุ่มแล้วนะครับผม แต่ว่าทีนี้เขาก็ยังพากันทำงานอยู่นะ มืดมากแล้วครับ ตอนนี้ก็ดูพี่นิ่มดำนาไปก่อนนะครับ ดำนากลางคืน
ดำนาให้โลกจำ
ดำนาให้โลกจำครับ
นายายรองเด้อ
นายายรอง ใช่ ถึงดึกขนาดนี้เขาก็ยังดำนากันอยู่นะครับผมเนี่ย แอดก็เป็นคนเตะก้านะฮะ เขาแบบเอากันให้จะสว่างเลยไหมเนี่ย ฮะ อ๋อ โอ้โห นะครับ ยูทูบเบอร์เราก็ยังปักหลักเหมือนเดิมนะฮะ อาศัยไฟไอ้แฟลชของไอ้นี่นะฮะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย
Channel ค่ะ
ใครเนี่ย
แอน Channel
อันนี้หมวกใครเนี่ย
โอเคนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เอาไป
สวัสดี
เอาไป
โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่หมวกแล้ว โอ้โห อ่ะ โจมาแล้ว โจจอกจอก
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อจะเถื่อไปสายอู่
โอ้ย สายอู่ <laughs> กินข้าวกับอะไร โอ้ย กินข้าวก็ให้
ได้กินเสียง
เออ
ไม่เสร็จไม่เลิก
เออ
เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อ
มีแต่สายขยันทั้งหมดเลยนะ ข้างหน้านะครับ
เปลี่ยนใหม่เด้อ ช่องเจ้าเด้อ
มันเปลี่ยนชื่อบ่ได้อีกแล้ว
เปลี่ยนเลย
อีก 3 เดือนมันจังซื้อ จังเปลี่ยนได้
Channel ไม่สายบุญ
<laughs> นะครับผม ป้าน อาศัยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ถึงว่าถึงโคนเลย
ครับ แต่ตอนค่อยวันนั้นอยู่แล้วก็เจ้าหน้าพระนอนอยู่ในเปเนาะ เออ
เราลงตั้งแต่กี่โมง ว่าเราเนี่ยลุงเนาะ
แถมไปกินตำบักหุ่งต่ออีกบ่ห้องอีกเปิ้น
ลงมา 3 โมงครึ่งมั้งประมาณ3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง
กระถ่ายอยู่ว่าสิเพิ่นสิลงยามใดกะ แล่นไป แยกล่างไปทางพุ่นแป๊บนึงแล้วก็มา
แยกไปเฮ็ดหยัง
ก็บ่แยกก็บ่ได้มื่นก็ต้องให้พ่อไปซอยเขาเนาะเขาไปซอยโตตัวก็ซอยเขาล่ะ เดี๋ยวให้มื่นอีพ่อไปซอยมื่น
เฮ้ย
ฮะฮะ
ลุงเอ้
ฮะฮะ
ยเว้ย
เดี๋ยวพี่เมย์ก็ทิ้งกล้องเหรอ
กล้องมายุ่งเลย
แม่จะยกเท้าแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
ฮ่า เกือบนะเกือบเมื่อกี้
พอดีอำนาจเจริญไม่มีที่อยู่
ใกล้แล้วครับใกล้ฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับผม
บอกพูดมา อยู่ไม่ได้อับอาย ชาวบ้านชาวเมือง
แอนเร่งแอนเร่ง
ย้ายไปเมืองนอกเลย
ฮะ
แอนเร่ง แอนเร่ง
เร่งอะไร
โอ้ยน้ำ
ใกล้ฝันที่เป็นจริงแล้ว
อ่า
เราจะได้หลับได้นอนกันแล้ว
ว่าไงเกิดมาจะไม่
ทำไปเรื่อย
พรุ่งนี้มีนัดบ่ายโมงเราน่ะ
โหดขนาดนี้
ๆฮะ
เที่ยงทำ
พรุ่งนี้บอก
เที่ยงทำ
เที่ยงทำโอเคค่ะจ้ะ
เที่ยงทำ
จริงเปล่า
จริงสิ เมื่อเช้านี้ว่าจะไม่ลุกแล้วอ่ะ <laughs> มันปวดเมื่อยไปหมดเลย <laughs> เดินสายดำนามานี่จะอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
โอ๊ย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  ถอน
ฮะ
โอ๊ยน้ำหมดลงจากการดีที่สุด
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ให้มันใจ
ใกล้หมดแล้ว
ว่าชื่อ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว
เร็วๆดิถอน
ใกล้ฝันที่เป็นจริงแล้ว
ฝันที่เป็นจริงแล้วเร็ว
เจ้าภาพก็เป็นวินแล้วนะครับผมตอนนี้
เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพก็เป็นวินแล้วนะ <laughs> เจ้าภาพกินข้าวยัง ขอถามหน่อยเจ้าภาพกินข้าวยังเนี่ย ยังเลยใช่ไหม
โอ้โห
ก็ <laughs> เอ้ากล้าใครล่ะ
กล้าแม่นี่ละ
กล้าแม่ก็แม่เป็นเจ้าภาพสิ
กินแล้วจ้า
เออ เออ ใช่ไหมสายบุญใช่ไหม
ใช่
แม่กินแล้วขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน
เป็นห่วงเจ้าภาพหรอก
พิเศษเลยนะวันนี้นะป้าใครล่ะเคยหลบกลางคืน
ใช่ครั้งเดียวครั้งแรกในโลก
มีที่เดียวที่โลก
ครั้งแรกในโลกโอ้
ที่เดียวในโลกแล้วก็ของแม่ผู้ใหญ่ที่เดียวในโลกแล้วก็
โลกต้องจำแล้วทีนี้
สหายรองนะคะนี่
ถ่ายทอดไปทั่วโลก
พ่อผู้ใหญ่ก็ดำอยู่หนูแม่แม่อยู่เหรอ
แมนทางโน้นดำทางนี้ถอนนะฮะ
ข้าวก็สีงามอยู่ด้วยค่ะ
ปีนี้สิได้เข้าเตรียมเหล้าเลยปีนี้นะ
นี่ที่ได้เกี่ยวเนี่ยมันขึ้นเหมือนปีนี้นะ
ยานอยู่ มีเหลือลุงเหยมีเหลือ คอยว้าวแล้ว อันดับแรกหน้าเจ้าอันดับแรกนะ
ก็มีกลุ่มหนึ่งก็เกี่ยวข้าวไง กลุ่มหนึ่งก็ไปหากินไง
ก็ต้องเป็นนะ
เอากิมหนึ่งไปหาคุดกับปูบ่
ต้องหน้าลุงอยู่แล้วล่ะปีนี้เนาะอะไร
แม่หน้าแรกกับหน้าลุงหั่นละ
หน้าลุงไปเลยแล้ว
ตั้ง 50 ไร่ฮะ
เอามัดก้ามา
ใครว่าเอ็ดตูบปีนี้นะ
วางตรงนี้ นี่มัดก้าเนี่ยเอามัด
เนาะแม่ผู้ใหญ่เอ็ดตูบแล้วนอนฟังอยู่พุ่นเลย
ฮะ ไม่ต้องมาละ
ไม่ต้องมา ทำหน้า50ไร่จะปั่นเด้อมันสิเกี่ยวแล้ว
ไม่ฮะวันนี้ลบไปลบหน้ามันเปิง
กำมาไปมันเปิง
อาทิตย์นึงมาเถอะนึงเนาะ
ได้นะ
ใช้ได้นะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยไป
ใช้ได้ให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช้ได้ เตะทางหลังแห้งๆแห้งๆ เตะค่อยแท้เตะแห้งๆ เตะแห้งนี่ สุดยอด สุดยอดเหล้านะครับ สุดยอดเหล้า
โอ้
หืม
รถไถพ่อนั่นเด้
แสงค่อยกับพ่อแห้งๆ เนาะ ก็พ่อเลยเห็นหุง เดี๋ยวบ่มีรถเมือกะ เมือรถข่อยคือเก่าหั่นละ
สายบุญนั่นเด้
เออ บ่มีรถเมือกะรถข่อยคือเก่าหั่นละ เออ ล้างดากก่อนเด้อ ยังขึ้นนะ <laughs> ขี้ตมทั้งนั้น เออ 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 แม่น เดี๋ยวเปิดกระโปรงรถให้นั่ง
มั่วถ่ายเนาะ
เออ เล่นแต่ขี้ตมเบิดมื้อ เออ ฮะ นี่
ไฟดับมาโจมตี
ไฟดับ ไฟดับ หืม เราไปเห็นหุ่งเฮ้ย
เขาบอกว่านัดนะงมไปเลยยักษินีน่ะ
เออ ไม่อยากว่าหยัง
ยักษินีเขางมแล้วอะ
เออ ยักษินีให้งมได้เนาะ เขามีตาทิพย์ เขามีตาทิพย์
กินปลาแถวทะเล
เออ หากินปลา <laughs> วันนี้เสียดายไม่มีตมให้เล่นน่ะ เออ <laughs> เอาแล้ว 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 โอ้ย เอาแล้ว โดนแล้ว โดนเองเลยวันนี้นะ <laughs> เมื่อวาน เมื่อเช้าเนี่ยโจ้ไปโจรไปแล้ว <laughs> เมื่อเช้าโดนโจ้โดนไปแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม เอากำลังใจช่วยนะครับ ให้เสร็จเร็วๆ นะครับผม เราจะได้กลับเร็วๆ นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม แล้วก็ฝากดูคลิปเก่าๆ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ